ฮั้วประมูลมหาศาลโครงการรัฐฝ่า 7,000 ล้านนะครับแฉบริษัทกำนันนก พิรุธเนี่ยเพียบมีการข่มขู่ด้วยโอ้โหนะครับสืบแล้วนะครับตอนนี้ล่าสุดมีข้อมูลออกมานะครับว่ามีการฮั้วประมูลเนี่ยมหาศาลโครงการรถรัฐเนี่ยมากกว่า 7,000 ล้านโอ้โห ฮั้วประมูลมหาศาลนะครับโครงการรัฐฝ่า 7,000 ล้านแฉบริษัทกำนันนกเนี่ยนะครับพิรุธเพียบมีการข่มขู่ด้วยนะครับจากกรณีที่มีการตรวจสอบบริษัท2แห่งคือป.พัฒนรุ่งโรจน์ก่อสร้างจำกัดและนะครับป.ปวีกนกก่อสร้างจำกัดโดยมีนายปวีนจันคล้ายหรือว่ากำนันนกเนี่ยเป็นกรรมการนะครับทั้ง เป็นกรรมการบริษัทนะครับอาจเข้าข่ายฮั้วประมูลโครงการของรัฐล่าสุดนี้ DSI นะครับเตรียมเรียก 65 บริษัทสอบปากคำในฐานะพยาน 18-20 กันยายน 2566 นี้นะครับหลังพบว่าเคยนะครับยื่นซื้อของโครงการเดียวกันกับกำนันนกแต่ไม่ร่วมประมูล e-pleading นะครับตามที่ได้เสนอข่าวไปแล้วนั้น ความคืบหน้าเมื่อเวลา 14 นาฬิกาของวันที่ 13 กันยายนที่ห้องรับรองกรมสอบสวนคดีพิเศษชั้น 2 อาคารราชบุรีดิเรกฤทธิ์อาคาร A ถนนแจ้งวัฒนะพันตำรวจตรีนะครับสุริยาสิงหกมลอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษมอบหมายให้นางพิชยาทาลากรสันติโฆษกกรมสอบสวนคดีพิเศษพร้อมด้วยร้อยตำรวจเอกนะครับสุรวุฒิ ลังใสนะครับผู้อำนวยการกองคดีความผิดเกี่ยวกับการเสนอราคาต่อหน่วยงานของรัฐร่วมแถลงข่าวกรณีการสืบสวนเครือข่ายบริษัทของกำนันนกที่เข้าข่ายนะครับในการฮั้วประมูล ร้อยตำรวจเอกสราวุธกล่าวว่านะครับจากการสืบสวนนะครับเครือข่ายของกำนันนกเนี่ยพบว่ากำนันนกมีธุรกิจในการรับงานของรัฐเนี่ยหลักๆอยู่2บริษัทคือบริษัทป.พัฒนารุ่งโรจน์ก่อสร้างจำกัดและป.ระวีกนกก่อสร้างจำกัด ทั้งนี้จากการตรวจสอบทั้งหมดเนี่ยทั้งกรมบัญชีกลางทั้งนะครับ DGA หรือสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัลองค์กรมหาชนหรือสพร.พบว่าได้มีการประมูลโครงการของรัฐตั้งแต่ปี 2558 ปัจจุบันกว่า 1,544 โครงการมูลค่างบประมาณฝ่า 1,500 ล้านบาท และประมูลทำสัญญาจริงนะครับ 6,900 ล้านบาท 95% อยู่ในพื้นที่ของจังหวัดนครปฐม โดยบริษัทนะครับประวีกนกเนี่ยก่อสร้างจำกัดได้มีโครงการมูลค่านะครับ30 ล้านบาทขึ้นไปจำนวน 2 โครงการ ส่วนบริษัทนะครับปพัฒนารุ่งเรืองก่อสร้างจำกัดเนี่ยมีโครงการมูลค่า 30 ล้านขึ้นไปเนี่ยจำนวน 18 โครงการ โดยพบข้อพิรุธหลายอย่าง กรณีโครงการที่อาจเข้าข่ายการฮั้วประมูลนั้นมีอยู่ 2 โครงการ ได้แก่การประกวดราคาจ้างก่อสร้างทางหลวงหมายเลข 375 สายตำบลลำลูกบัวนะครับบรรจบทางหลวงหมายเลข 346 ปีงบประมาณ 2564 และการประกวดราคาจ้างเหมาทำการก่อสร้างทางหลวงหมายเลข 375 นะครับสายอำเภอดอนตูมตำบลรำลูกบัวนะครับปีงบประมาณ 2560 แต่ไม่เข้าร่วมในขั้นตอนของการประมูล e-pleading นะครับมูลค่างบประมาณรวม 350 ล้านบาทและ 300 ล้านบาทโดยยังอยู่ในระหว่างการตรวจสอบทั้งนี้ทางกองได้รับเบาะแสจากประชาชนที่ซื้อซองและขอไม่เปิดข้อมูลในส่วนนี้และจะเริ่มนะครับสืบสวน 20 โครงการแรกก่อนและคาดว่าจะสามารถรับเป็นคดีพิเศษได้ภายในสัปดาห์หน้า ผู้สื่อข่าวถามว่านะครับมีโครงการไหนที่เข้าข่ายฮั้วประมูลบ้างแล้วหรือไม่ร้อยตำรวจโทสรยุทธ์กล่าวว่าขณะนี้มี1โครงการที่เข้าข่ายฮั้วประมูลชัดเจนนั่นคือโครงการของทางหลวงก่อสร้างนะครับทางหลวงหมายเลข375ที่ตั้งวงเงินงบประมาณไว้ที่300ล้านบาทนะครับราคากลางอยู่ที่290ล้านบาทโดยราคาที่ประมูลนั้นอยู่ที่240ล้านบาทซึ่งถือว่าเป็นราคาที่ค่อนข้างต่ำหรือที่เรียกว่าฟันราคาโดยโครงการดังกล่าวพบข้อพิรุธหลายอย่างทั้งผู้ที่ได้รับการประมูลงานเป็นกลุ่มเดียวกันและกลุ่มที่มาซื้อซองจำนวนมากนั้นก็เป็นกลุ่มที่ใกล้เคียงกันโดยช่วงเช้าที่ผ่านมาก็ได้รับเบาะแสจากหนึ่งในผู้ซื้อซองนะครับที่อาจจะได้รับผลประโยชน์ทั้งนี้หากได้หลักฐานจะรีบแจ้งให้ทราบต่อไป ผู้สื่อข่าวถามว่านะครับต่อว่าผู้สื่อข่าวได้มีการถามต่อว่ากำนันนกมีกลุ่มอื่นในการซื้อซองหรือไม่ร้อยตำรวจเอกนะครับ หรือไม่อย่างไรนะครับผู้สื่อข่าวมีการถามว่ากำนันนกเนี่ยมีกลุ่มอื่นในการซื้อซองหรือไม่อย่างไร ร้อยตำรวจเอกสราวุธได้กล่าวว่าในการประมูลจะมีผู้จัดงบประมูลแตกแยกสาขาในแต่ละพื้นที่โดยตัวของกำนันนกเนี่ยจะต้องมีลูกมือนะครับอย่างในนองที่อาจจะใช้วิธีการข่มขู่คุกคามแต่นั่นเป็นวิธีสมัยโบราณแต่หัวในปัจจุบันนั้นเปลี่ยนเป็นระบบ e-pending โดยจะคีย์ชื่อทุกคนที่ซื้อซองเข้าไปในระบบและจะมีการกำหนดวันที่ไป e-pending หรือการเสนอราคานะครับและเข้าไปหยิบนะครับ e-pending นะครับกันซึ่งอยู่ที่ไหนก็ได้นะครับหมายความว่าเครือข่ายของกำนันนกอาจจะสามารถรับรู้ว่าใครไปซื้อซองบ้างและเข้าไปล็อกไว้นะครับส่วนใช้บริการใดนั้นยังไม่ทราบ ซึ่งในโครงการข้างต้นมีคนที่ยื่น e-pending เนี่ย32 คนแต่มาร่วมจริงเพียงแค่3 คนโดยตนได้ออกหมายเรียกพยานรวม65 บริษัทเพื่อให้ทยอยเข้ามาให้ข้อมูลชี้แจงในวันที่ 8 ถึงวันที่ 20 กันยายนซึ่งจะแบ่งออกเป็นวันละ 29 รายโดยจะตรวจสอบทั้งหมดทั้งความสัมพันธ์เส้นทางการเงินหรือถูกข่มขู่หรือไม่อย่างไรแต่เบื้องต้นมีการแจ้งเบาะแสเรื่องการถูกขู่นะครับมาแล้วนะครับและข้อมูลตรงกับฐานข้อมูลที่มีโดยมีบุคคลที่เกี่ยวข้องแต่ยังไม่ปรากฏตัวขึ้นมาหลายรายส่วนลักษณะการข่มขู่จะมาในเชิงของการพูดขู่ทางโทรศัพท์อันนี้ทางผู้ใหญ่ขอนะครับด้วยน้ำเสียงห้าวๆแต่ยังไม่พบหลักฐานในขณะเดียวกันก็ยังไม่เคยได้รับการร้องเรียนจากประชาชนหรือผู้ที่ซื้อซองว่าเคยถูกข่มขู่นะครับจากบริษัทของกำนันนก ในขณะที่หน่วยงานเจ้าหน้าที่ของรัฐที่มีชื่อปรากฏอยู่จะต้องมีการตรวจสอบเพราะเข้าข่าย ความผิดฐานสมรู้ร่วมคิดแต่ในขณะนี้ยังไม่พอเจ้าหน้าที่ของรัฐเกี่ยวข้องแต่อย่างใด ทั้งนี้ผู้สื่อข่าวถามว่าจากกรณีที่ฮั้วประมูลนี้พบรายชื่อของหน่วยงานของรัฐทั้งนั้นนะครับทาง DSI ไม่เคยมีข้อมูลมาก่อนหรือเคยตรวจสอบไปแล้วอย่างไรร้อยตำรวจเอกสราวุธกล่าวว่าโดยปกติแล้วทาง DSI ได้มีการตรวจสอบอยู่แล้วเพียงแต่เรื่องนี้เป็นประเด็นที่สังคมจับตามองเลยต้องเร่งทำให้เสร็จโดยเร็ว ผู้สื่อข่าวก็ได้มีการถามต่ออีกว่านะครับในรายชื่อของบริษัทที่ซื้อซองนั้นมีบริษัทไหนที่เป็นบริษัททิพย์หรือไม่ร้อยตำรวจเอกสรวุฒิกล่าวว่าในส่วนนี้ต้องเร่งตรวจสอบคาดว่า 1-2 สัปดาห์จะทราบส่วนที่พบรายชื่อหน่วยงานของตำรวจเข้าไปเกี่ยวข้องนั้นต้องให้ความเป็นธรรมเพราะเป็นโรงเรียนนายร้อยทำถนนมูลค่าไม่สูงมาก เมื่อผู้สื่อข่าวถามอีกว่านะครับการที่กำนันนกเนี่ยได้รับ การประมูลโครงการมูลค่าสูงหลายโครงการแบบนี้มีผู้ใหญ่เอื้อประโยชน์หรือไม่ร้อยตำรวจเอกสรวุฒิกล่าวว่าต้องมีแบ็คอยู่แล้วนะครับถึงได้ประมูลโครงการได้เยอะและมูลค่าสูงขนาดนี้โดยจะมีการตรวจสอบให้ครบโดยรอบหากพบมีเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องยืนยันว่าจะไม่ละเว้น เพื่อล้มนะครับขบวนการและสาวให้ถึงผู้ที่อยู่เบื้องหลังส่วนจะเป็นคนในพื้นที่หรือไม่ต้องรอตรวจสอบอย่างละเอียดต่อไป ทั้งนี้ผู้สื่อข่าวได้ถามถึงช่องโหว่ของการใช้ระบบ e-pending นะครับร้อยตำรวจเอกสรวุฒิกล่าวว่าระบบนี้มีช่องโหว่นะครับภายหลังจากเคยพบข้อมูลรั่วไหลออกไปแต่ภาครัฐก็พยายามแก้ไขอย่างดีที่สุดแล้ว ผู้สื่อข่าวถามต่ออีกว่าทาง DSI กังวลเรื่องความปลอดภัยในการสอบสวนคดีนี้หรือไม่ร้อยตำรวจเอกสรวุฒิกล่าวว่าตนไม่กลัวและไม่กังวลนะครับพร้อมกับยืนยันว่าจะทำให้เต็มที่เพื่อคืนความยุติธรรมและสร้างความเชื่อมั่นให้แก่ประชาชนก็ต้องรอดูนะครับว่าสุดท้ายแล้วนะครับอย่างที่บอกว่านะครับถ้าดูจากกำนันนกทั้งหมดอายุเพียงแค่34 ปีเนี่ยนะครับแต่สามารถประมูลโครงการใหญ่ๆนะครับหลายโครงการขนาดนี้ได้เนี่ยถ้าไม่มีแบ็คหนุนหลังไม่มีนักการเมืองหนุนหลังหรือไม่มีคนใหญ่คนโตหนุนหลังหรือไม่มีใครหนุนหลังไม่น่าที่จะทำได้นะไม่น่าที่จะทำได้และโครงการที่รับนี่โอ้โหต้องบอกว่ามูลค่าทั้งหมดนะครับที่รับประมูลเนี่ยเกือบ 7,000 ล้านโอ้โหมหาศาลมากๆนะครับอันนี้คือรับประมูลนะครับแต่2บริษัทเนี่ยรับประมูลจากโครงการของรัฐเนี่ย 7,000 ล้าน แสดงว่าวันนี้สืบไปสืบมานะต้องมีคนอยู่เบื้องหลัง แต่ที่แน่ๆจะกล้ากันหรือเปล่าก็ต้องรอและติดตามเรื่องนี้ก็อยากให้ประชาชนทุกคนนะครับมาช่วยกันติดตามมาเฝ้ามองและมานะครับเอาวิพากษ์วิจารณ์ในเรื่องนี้นะครับส่งแสงออกไปว่าเราต้องการให้นะครับ การทำทุกอย่างการที่ สืบสวนสอบสวนเนี่ยโปร่งใสชัดเจนตรงไปตรงมาและสาวให้ถึงคนบงการให้ได้มีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ ตำรวจคุมตัวสอบเพิ่มโบ๊ทคนทิ้งเซิร์ฟเวอร์วงจรปิดหลังเจอปืน3กระบอกในบ้านนะครับตำรวจคุมตัวสอบเพิ่มโบ๊ทนะครับคนทิ้งเซิร์ฟเวอร์กล้องวงจรปิดหลังเจอปืน3กระบอกในบ้านปัดตอบคนสั่งการบอกเรื่องของคดีไม่ขอพูดวันที่ 13 กันยายน 256 ผู้สื่อข่าวรายงานว่าหลังจากเจ้าหน้าที่หลายหน่วยงานเนี่ยครับเปิดปฏิบัติการตรวจค้นเป้าหมายบริษัทและกลุ่มผู้มีอิทธิพลที่เชื่อมโยงกับคดีนายปวินจันคล้ายหรือกำนันนกกำนันตำบลตากล้องทั้งหมด 15 จุดในจังหวัดนครปฐมแบ่งเป็นอำเภอกำแพงแสนเนี่ย2จุดอำเภอเมือง 13 จุดนะครับเพื่อรวบรวมหลักฐานตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้น ล่าสุดตำรวจคุมตัวในโบ๊ทเนี่ยเจ้าหน้าที่เรือนจำในจังหวัดราชบุรีนำเซิร์ฟเวอร์กล้องวงจรปิดกำนันนกไปทิ้งน้ำเข้าสอบปากคำเพิ่มโดยเจ้าตัวตอบคำถามผู้สื่อข่าวว่าได้มารับทราบข้อกล่าวหาร่วมกันทำลายพยานหลักฐานเป็นที่เรียบร้อยแล้วและได้รับการปล่อยตัวไปเนื่องจากเป็นการรับสารภาพและเข้ามามอบตัวด้วยตนเอง ส่วนวันนี้นะครับที่ตำรวจเข้าไปตรวจสอบในบ้านและพบอาวุธปืน3กระบอกยอมรับว่าอาวุธปืนทั้งหมดไม่ใช่ชื่อของตนเป็นผู้ครอบครองวันนี้ทางพนักงานสอบสวนจึงนำตัวมาแจ้งข้อกล่าวหาและถามว่าทำไมถึงมีอาวุธปืนอยู่ในบ้านที่ไม่ใช่ชื่อของตนเองและเอาไปจำนำหรือไม่นายโบ๊ทปฏิเสธว่าไม่ใช่ เมื่อย้ำถามว่ายืนยันหรือไม่ว่าตนเองเป็นคนนำเซิร์ฟเวอร์กล้องวงจรปิดไปทิ้งเจ้าตัวตอบว่าใช่แต่เมื่อถามว่ามีใครสั่งให้นำไปทิ้งเจ้าตัวตอบว่าเรื่องคดีไม่ขอตอบนอกจากนี้นายโบ๊ทยังยอมรับว่ามีความเครียดแต่เมื่อสอบถามเรื่องของทางคดีฟาร์มรวมถึงว่ามีใครบงการให้นำเซิร์ฟเวอร์กล้องวงจรปิดไปทิ้งหรือไม่เจ้าตัวไม่ตอบคำถามใดๆก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าตอนนี้นะครับก็อย่างที่บอกว่าคดีฟาร์มนะครับก็ต้องว่ากันไปแล้วก็มีคนที่เข้าไปเกี่ยวข้องซึ่งแน่นอนครับนายโบ๊ทเนี่ยเป็นคนที่นำเซิร์ฟเวอร์ไปทิ้งแล้วที่สำคัญตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าไปค้นที่เกิดเหตุได้พบนะครับปืนอีก3กระบอกซึ่งแน่นอนครับว่าเรื่องนี้ก็ต้องรอดูนะครับว่าสรุปแล้วนะครับเรื่องของคดีฟาร์มเรื่องของการยิงนะครับสารวัตรแบงก์กับอีกเรื่องหนึ่งเรื่องที่ว่าวันนี้ในการฮั้วประมูลหรือว่าธุรกิจต่างๆหรือว่าเจ้าหน้าที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับธุรกิจผิดกฎหมายหรือเปล่าหรือเจ้าหน้าที่เข้าไปอำนวยความสะดวกในการทำผิดกฎหมายของกำนันนกหรือเปล่าอันนี้ก็ว่ากันไปอีกเรื่องหนึ่งมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ เปิดข้อมูลกำนันนกเนี่ยฮั้วประมูลรับเหมาก่อสร้าง 7,000 ล้านนะครับ DSI เนี่ยเปิดข้อมูลนะครับกำนันนกเนี่ยฮั้วประมูลรับเหมาก่อสร้างหน่วยงานรัฐเนี่ยมูลค่า 7,000 ล้านชี้เป้าพฤติการเข้าข่าย ยังคงจะต้องขยายผลกันอย่างต่อเนื่องสำหรับกำนันนกหรือนายปวีณจันทร์คล้ายผู้ต้องหาในคดียิงตำรวจทางหลวงซึ่งจากการขยายผลพบว่ากำนันนกเนี่ยมีการทำธุรกิจ ในเครือข่ายหลายธุรกิจนะครับที่เข้ามาเสนอและรับงานจากหน่วยงานของรัฐหลายกระทรวงในพื้นที่จังหวัดนะครับในลักษณะฮั้วประมูลโดยประกอบธุรกิจรับเหมาก่อสร้างผลิตและจำหน่ายนะครับยางเอสพลาสติกนะครับคอนกรีตก่อสร้างราคาที่ไม่ใช่ที่พักนะครับก่อสร้างอาคารที่ไม่ใช่ที่พักอาศัยมีมูลค่าหลายพันล้านบาทโดยทางกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือว่า DSI เนี่ยได้มีการตรวจสอบข้อมูลในฐานข้อมูลของกองคดีความผิดเกี่ยวกับการเสนอราคาต่อหน่วยงานของรัฐหรือกคร.เพื่อดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ ผลการตรวจสอบพบว่านะครับเข้าข่ายนะครับกำนันนกเนี่ยมีเครือข่ายธุรกิจที่เข้าไปรับงานจัดซื้อนะครับจัดจ้างจากหน่วยงานของภาครัฐตั้งแต่ปี 2554 เนี่ยนะครับจนถึงปัจจุบันรวม 1,544 โครงการในวงเงินงบประมาณ 7,579,420,078 บาทนะครับและวงเงินทำสัญญานะครับ 6,000 นะครับ964 ล้าน8แสนนะครับ 1,249 บาทนะครับจำนวน 2 บริษัทคือบริษัทปพัฒนารุ่งโรจน์ก่อสร้างจำนวนนะครับรับงานเนี่ย900นะครับ23 โครงการและบริษัทปปวีนกนกเนี่ยก่อสร้างจำนวนจำกัดเนี่ยเข้ารับงานนะครับ600กับ21 โครงการ จากกรณีดังกล่าวเนี่ยกองคดีความผิดเกี่ยวกับการเสนอราคาต่อหน่วยงานของภาครัฐซึ่งมีอำนาจหน้าที่ในการสืบสวนสอบสวนคดีฮั้วประมูลนะครับที่มีมูลค่าวงเงินสัญญานะครับตั้งแต่30 ล้านบาทขึ้นไปตามพระราชบัญญัติกรมสอบสวนคดีพิเศษพ.ศ.นะครับ2547 มาตราที่21 วรรคที่ 1 ประกอบกับประกาศนะครับกคพ.ฉบับที่ 8 พ.ศ. 2565 เรื่องกำหนดรายละเอียดนะครับของลักษณะในการกระทำความผิดที่เป็นคดีพิเศษตามมาตรา 21 นะครับวรรคที่ 1 แห่งพระราชบัญญัติการสอบสวนคดีพิเศษพ.ศ. 2547 จึงได้ทำการตรวจสอบพบว่า มีโครงการนะครับที่บริษัทปพัฒนารุ่งโรจน์ก่อสร้างจำกัดเนี่ยได้งานจากภาครัฐที่มูลค่าโครงการจำนวนเงิน 30 ล้านบาทจำนวน 18 โครงการและบริษัทประวีกนกในก่อสร้างจำกัดได้งานจากภาครัฐที่มีมูลค่าโครงการจำนวนเกิน 30 ล้านบาทเนี่ยจำนวนทั้งหมด 2 โครงการและพบว่านะครับในจำนวน 20 โครงการนี้นะครับข้อมูลนะครับที่มีเหตุอันควรสงสัยนะครับจะมีการได้เข้าทำสัญญากับภาครัฐโดยไม่โปร่งใสมีลักษณะอันอาจเข้าข่ายตกลงร่วมกันในการเสนอราคาเพื่อมีวัตถุประสงค์นะครับเข้าทำสัญญากับภาครัฐโดยหลีกเลี่ยงการแข่งขันราคาอย่างเป็นธรรมหรือโดยกีดกันไม่ให้มีการเสนอราคาอันมิใช่เป็นการประกอบธุรกิจแบบปกติประกอบไปด้วย โครงการประกวดราคาจ้างเหมาทำการก่อสร้างทางหลวงหมายเลข 375 สายอำเภอดอนตูมนะครับถึงตำบลนะครับรำลูกบัวโดยวิธีการประกวดราคาอิเล็กทรอนิกส์หรือ e-pending เนี่ยเลขที่โครงการ 59086265559 งบประมาณนะครับ300 ล้านบาทนะครับงบประมาณ300 ล้านนะครับโครงการการประกวดราคานะครับจ้างก่อสร้างทางหลวงหมายเลข375 สายตำบลรำลูกบัวประจบกับทางหลวงหมายเลข346ด้วยวิธีการประกวดราคานะครับอิเล็กทรอนิกส์นะครับ e-pending งบประมาณ350 ล้านบาท อธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษจึงมีคำสั่งนะครับให้ทำการสืบสวนตามมาตรา 23/1 วรรคที่ 1 ตาม กฎหมายคดีสืบสวนที่ 115/256 และกองคดีนะครับความผิดเกี่ยวกับการเสนอราคาต่อหน่วยงานของรัฐหรือว่ากครเนี่ยนะครับเป็นหน่วยงานที่ต้องรับผิดชอบและอยู่ในระหว่างการดำเนินการสืบสวนกรมสอบสวนคดีพิเศษเนี่ยระบุว่านะครับ มีบุคคลที่ไม่ประสงค์จะแจ้งตัวตนเนี่ยได้แจ้งข้อมูลเกี่ยวกับพฤติกรรมของเครือข่ายกำนันนกและบุคคลที่เกี่ยวข้องมาที่กรมสอบสวนคดีพิเศษแล้วซึ่งถือว่าเป็นข้อมูลที่เป็นประโยชน์ในการขยายผลในการดำเนินคดีเกี่ยวกับเครือข่ายได้เป็นอย่างดีทั้งนี้กรมสอบสวนคดีพิเศษจะพิจารณาในเรื่องของการคุ้มครองพยานตามมาตรการคุ้มครองพยาน เพื่อฝาดล้างนะครับขบวนการและร่วมกันในการป้องกันและปราบปรามนะครับการทุจริตในรูปแบบของผู้มีอิทธิพลอย่างมีประสิทธิภาพต่อไปก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าอันนี้เป็นเครือข่ายของกำนันนกและถ้าจะให้ดีนะครับก็ต้องบอกว่าเจ้าหน้าที่นะครับต่างๆเนี่ยครับสมควรที่จะไปดูนะครับโครงการต่างๆของภาครัฐทั้งหมดเนี่ยลองเข้าไปตรวจสอบดูว่าเอ๊ะมีโครงการที่ไหนอีกหรือเปล่าที่เป็นลักษณะแบบนี้นะครับมีโครงการที่ไหนที่เป็นพิรุธหรือเปล่านะครับอันเนี้ยก็คือจะต้องบอกว่ามันน่าจะมีหน่วยงานสักหน่วยงานหนึ่งนะครับที่ออกมาติดตามเรื่องนี้ ออกมาติดตามเรื่องของว่านะครับโครงการต่างๆนะครับที่มีการประกวดราคาหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับลองไปดูว่าตรวจเช็คนะครับเพราะคิดว่าแน่นอนครับว่า คงไม่ต้องรอให้เกิดเรื่องก่อน รอให้เกิดเรื่องแล้วค่อยๆไปตรวจสอบรอให้เกิดเรื่องแล้วค่อยๆไปตรวจสอบเนี่ยมันไม่ทันมันน่าจะมีการ ดีเช็คการตรวจสอบในโครงการต่างๆนะครับที่มีการประมูลยิ่งเป็นมูลค่าหลักร้อยล้านบาทเนี่ยก็คืออย่างที่บอกว่า30ล้านบาทขึ้นไปเนี่ยนะครับก็ลองไปเช็คดูประมูลดูสุ่มดูสุ่มตรวจดูเนี่ยผมว่าคิดว่าน่าจะมีโครงการแบบนี้นะครับที่มีการฮั้วประมูลหรือ ทุจริตนะครับคอร์รัปชันเนี่ยนะครับกันอยู่เยอะมากเพราะว่าปีหนึ่งอย่างที่บอกว่านะครับงบประมาณของรัฐที่ออกมาในการก่อสร้างต่างๆในการทำอะไรต่างๆเนี่ยโอ้โหมูลค่ามันมหาศาล มูลค่ามหาศาลแล้วสังเกตหรือเปล่าว่าวันนี้นะครับคนที่ได้ก็ส่วนเป็นคนที่หน้าเดิมๆหรือเปล่านะครับพวกบริษัทหน้าเดิมๆหรือเปล่าแต่ละจังหวัดเนี่ยนะครับจะมีคนที่รับเหมาเนี่ยหน้าเดิมๆหรือเปล่าถ้าเป็นหน้าเดิมๆเนี่ยให้สันนิษฐานเอาไว้ก่อนไหมลองเข้าไปตรวจสอบไหมว่าวันนี้มันถูกต้องไหมตรงไปตรงมาหรือเปล่ามันชัดเจนหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าเนี่ยอันเนี้ยมันก็น่าจะทำนะเพราะอันเนี้ยเขาต้องบอกว่าคดีเนี้ยมันเป็นคดีตัวอย่างจริงนะครับว่าถ้าวันนี้ ไม่ได้มีการยิงสารวัตรแบงค์เรื่องนี้ก็คงจะไม่เปิดขึ้นมา พอไม่เปิดขึ้นมาปุ๊บเนี่ยมันก็คงจะมืดดำแบบนี้ตลอดแล้วก็มีการฮั้วกันแบบนี้ตลอดแต่พอเรื่องนี้เปิดขึ้นมามันทำให้ประชาชนข้องใจและประชาชนสนใจวันนี้ประชาชนทุกคนต้องเข้ามาช่วยกันจับตาจับจ้องจับผิดนะครับหรือนะครับวิพากษ์วิจารณ์ในเรื่องของการทำงานของเจ้าหน้าที่รัฐหรือมีข้อมูลอะไรที่คิดว่าเอ้ยมันน่าสงสัยนะมันน่าฉงนนะอะไรเงี้ยนะครับเราต้องช่วยกันตรวจตา เพราะอย่างที่บอกว่าวันนี้เจ้าหน้าที่รัฐนะครับให้การสนับสนุนกับผู้มีอิทธิพลโดยเฉพาะเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยนะครับให้การสนับสนุนและอำนวยความสะดวกแบบนี้ มันไม่สมควรจะอยู่เจ้าหน้าที่แบบนี้ไม่สมควรจะรับเงินนะครับกินเงินเดือนของ กินเงินเดือนจากภาษีของประชาชนเลยวันนี้ประชาชนทุกคนต้องช่วยกันมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ